แน่นอนเลยชีพจรข่าวเช้านี้มันมีคดีที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าสังคมให้ความสนใจกับคดีป้าบัวผันนะครับ
ค่ะ
คือมี 5 เยาวชนเนี่ยร่วมกันทำร้ายคุณป้าจนถึงแก่ความตายก็คือตายแล้วก็เอาศพไปโยนทิ้งน้ำคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ย5คนเนี่ย2คนเป็นลูกของตำรวจ จนตอนนี้ตำรวจเนี่ยถูกคำสั่งย้ายไปแล้วไอ้เรื่องพฤติกรรมในการก่อเหตุ ซึ่งแน่นอนครับโหดเหี้ยมโหดร้ายมาก อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปดูกัน แล้วก็ทางสำนักข่าววันนิวจะไปตามกันต่อว่าทำไมลุงเปียกที่เป็นสามีของป้าบัวผันไปรับสารภาพ ทั้งที่ 1. ไม่ใช่คนลงมือฆ่า 2. ไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุ และ 3. ไม่เห็นเหตุการณ์ด้วยซ้ำลุงเปียกก็คือชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งแต่ปรากฏว่ารับสารภาพเป็นเรื่องเป็นราวพาตำรวจไปชี้จุดสาธิตเรื่องของการยกเก้าอี้ขึ้นมา ทุ่มใส่คุณป้าหรือว่าตีป้าบัวผัน เหมือนมีคนเล่าเรื่องให้ฟังหรือไม่ แล้วให้ลุงไปรับสารภาพ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาได้ว่า มีคนบอก มีใครชี้นำให้ลุงเปียกรับสารภาพแล้ว รับสารภาพไปเลยลุง เดี๋ยวช่วยทีหลังเป็นไปได้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นคนเบื้องหลังคนนี้แหละสำคัญที่ว่าสำนักข่าววันนิวเราจะตามไปแกะให้ว่าใครเป็นคนชี้นำถึงแม้ว่าลุงเปียกจะบอกว่าลุงสับสนแล้วก็ยอมรับสารภาพไป แต่นั่นคือคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆ ผมว่าต้องมีเพราะอะไรครับ ลุงไม่ได้เห็นเหตุการณ์แล้วทำไมลุงรู้ว่าป้าเนี่ยถูกเอาเก้าอี้ฟาด แล้วตอนที่กู้ภัยไปงมบ่อน้ำหรือว่าจุดที่เจอศพของป้า ไปมีเศษขาเก้าอี้ ซึ่งใช้ในการตีป้าจนถึงแก่ความตายอยู่ในนั้นด้วย ทุกอย่างมันสอดคล้องไปหมด คนอยู่เบื้องหลังสำคัญมากนะครับทำให้เกิดรอยด่างในกระบวนการยุติธรรม นี่คือประเด็นที่เช้าวันนี้เราจับชีพจรข่าวสำนักข่าววันนิวตามให้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เงินในกระเป๋าของคุณผู้ชม เพราะจะได้หรือไม่ได้ อันนี้สำคัญวันนี้จะมีการประชุมบอร์ดเงินดิจิตอลชุดใหญ่นะครับ แล้วก็คุณอ้วนภูมิธรรมจะเป็นประธานในที่ประชุม เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้กฤษฎีกาส่งหนังสือที่เป็นคำตอบมาให้กับรัฐบาลแล้วว่า สามารถที่จะออกกฎหมายกู้เงิน 500,000 ล้านบาท เอามาใช้ในโครงการเงินดิจิตอลได้หรือไม่ วันนี้สำคัญก็คือว่าหนังสือคำตอบของกฤษฎีกาเนี่ยจะมีการคุยกันในบอร์ดดิจิตอลชุดใหญ่ คุยกันให้ครบเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าต้องให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เพราะถ้าเกิดออกเป็นพรบกู้เงินแล้วมันขัดหรือว่าแย้งกฎหมาย เดี๋ยวมันจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน สิ่งที่สำคัญก็คือย้ำกันว่าวิกฤตไหม เศรษฐกิจขณะนี้จำเป็นไหมวิกฤตต้องมีโครงการนี้ไหมเอาอะไรมาอธิบายคำว่าวิกฤตหรือว่าดูจากตรงไหน จำเป็นหรือไม่จำเป็นมันก็จะมาพร้อมกับวิกฤตเพราะว่าถ้าตอบว่าเศรษฐกิจวิกฤตแล้วมันก็จำเป็นต้องกระตุ้นหรือว่าจำเป็นต้องหาทางแก้ไขใช่ไหมครับและเร่งด่วนไหมมันผูกโยงกันหมดก็มันจำเป็นไงต้องรีบทำก็เร่งด่วนด้วยแต่ตั้งต้นไปหาคำตอบให้ได้ก่อนว่าวิกฤตตรงไหนวิกฤตยังไงและทุกอย่างมันจะไปได้หมดนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าลงทุนแก้ไขปัญหาความจำเป็นเร่งด่วนมันก็ต้องคุ้มค่าในเชิงเศรษฐกิจด้วยนี่คือมุมที่เดี๋ยววันนี้มีการประชุมบอร์ดชุดใหญ่สำนักข่าววันนิวจะตามให้ส่วนเศรษฐกิจในระดับที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือนายกรัฐมนตรีไปประชุม World Economic Forum ที่ดาวอสถึงที่ซูริกค้างคืนหนึ่งคืนแล้วก็เดินทางต่อไปดาวอสแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจับตาเพราะอะไรการที่นายกเศรษฐาไปรอบนี้นอกจากเป็นตัวแทนที่เป็นผู้นำประเทศแล้วนายกเศรษฐายังจะได้ไปเจอกับนี่ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่จะชวนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยคุณผู้ชมครับเห็นชื่อเห็นโลโก้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะไปดึงต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยไปพร้อมๆกับการที่นายกทำการบ้านไว้อยู่แล้วโครงการ Land Bridge ไปก่อนหน้านี้นะคะว่าอยากจะให้เอกชนมาร่วมลงทุนมาลงทุนดีกว่าไม่ใช่ร่วมลงทุนเพราะว่า Land Bridge เป็นเมกะโปรเจกต์ใช้เงินลงทุน1ล้านล้านบาทรัฐบาลไม่ลงทุนเองจะเอาต่างชาติเข้ามาลงทุนตรงนี้นะครับรวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นวาระสำคัญของการประชุมใน World Economic Forum ก็คือเรื่องนี้ AI ปัญญาประดิษฐ์นี่ที่จะเข้ามามีบทบาทในการเขย่าโลกในมุมของเศรษฐกิจในมุมของสังคมในมุมของการจ้างงานหรือในมุมของความมั่นคงด้านไซเบอร์เหล่านี้เนี่ย AI กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเดี๋ยววันนี้ทางสำนักข่าววันนิวเราจะตามความคืบหน้าให้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจับชีพจรข่าวเช้านี้มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมป้าบัวผันลุงเปี๊ยกรับสารภาพใครอยู่เบื้องหลังเงินดิจิตอลเงินในกระเป๋าคุณผู้ชมนะครับหรือว่าภาพใหญ่ขึ้นที่ผู้นำของประเทศไทยไปร่วมประชุมดาวอสที่สวิตเดี๋ยวติดตามได้ในข่าวเที่ยงช่องวันครับ
ค่ะ